สวัสดีครับพี่น้องชาวเยสไอแคนแล้วก็ เกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะครับผมธนวัฒน์ยศขุนพร้อมด้วยทีมงานนะครับวันนี้ก็อย่างเป็นอย่างเช่นเคยครับบุกตะลุยตามท้องถิ่นภูมิภาคนะครับวันนี้มาที่ไหนแห่งหนใดตำบลใดมาสวนใครนะครับขออนุญาตให้เจ้าของสวนเขาแนะนำนิดนึงครับว่าที่ไหนนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
จ้ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับว่าคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
จ้ะ ชื่อแดงจ้ะ
คุณพี่แดงนะครับคุณพี่แดงนะครับตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้
จ้ะ อยู่บ้านคำแสนจ้ะอยู่
อยู่บ้านคำแสนแพ
แสนหมู่10
งนะครับคำละแสนนะครับไปที่อื่นไม่ได้นะครับละแสน
เมื่อกี้เราผ่านคำหมื่นมาละตอนนี้เรามา
วันนี้ นี่หมู่บ้านคำแสน
จ้ะ
ตำบ
ตำบลไกรศรีหมู่10
ลไกรศรีหมู่10จังหวัด
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬยังเขตติดอำเภอเมืองนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นอำเภอที่สุดท้ายและก็น้องใหม่นะครับวันนี้ภูมิใจครับที่พวกเราและก็ทีมงานได้มาวันนี้ก็คือเป็นอย่างเช่นเคยครับว่าสวนยางพาราของพี่นะครับตอนนี้ก็คืออายุยางกี่ปีแล้วครับตอนนี้
จ้ะ จ้ะ ปลูก48จ้ะมันเท่าไหร่ล่ะ
ก็คือประมาณ7ปีนะ
ประมาณนั้น
ประมาณ7ปีนะครับยาง7ปีก็คือแต่กรีดมา เป็นปีแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
กรีด3 ปีแล้วนี่ปีที่ 3แล้วจ้ะ
3 ปีปีที่3โอ้โหโหดมากครับที่นี่
จ้ะ <laughs>
<laughs> ยาง7ปีกรีดมาแล้ว3ปีแล้วโอ้แสดงว่าเริ่มกรีดตั้งแต่
เนาะ 3 ปี ประมาณ
5ปีนะครับโอ้โหถือว่า
เข้าปีที่6ก็กรีดเลย
อ๋อยางเข้าปีที่6โอ้โหถือว่าอย่างน้อยก็คือเร่งนะครับเร่ง
ปีนี้ก็จะได้
ความเดือดร้อนมันไม่เอื้ออำนวยนะครับก็เลยเร่งเอาน้ำยางใช่ไหมครับแต่กระต้นนี้ก็คือประสบปัญหาเลยนะครับ
จ้ะหน้าตายจ้ะ
ก็
ยางบ่ออกจ้ะ
ได้อย่างแต่หนึ่งก็คือที่ผ่านมาก็คือจะสังเกตเห็นว่าทุกต้นก็คือมีสัญลักษณ์หมดเลยใช่ไหมครับเครื่องหมายสะท้อนแสงหรือเปล่าครับก็คือเรียกว่าปูนแดงนะครับ
จ้ะ <laughs> จ้ะ
ก็คือในส่วนของตรงนี้ก็คือเกษตรกรของเรานะครับก็คือได้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับทั้งสีแดงทั้งสีขาวเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ซึ่งแล้วก็พอนานเข้าก็คือเป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่คือประสบปัญหา
ยางไม่ออก
ยางไม่ออกนะครับแล้วก็ยางตายนึ่งเดี๋ยววันนี้ผมและก็ทีมงานนะครับในนามของตัวแทนของบริษัทเยสไอแคนได้นำผลิตภัณฑ์ของเรานะครับได้มาช่วยเกษตรกรจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรให้คุณพี่แดงของเรานะครับได้เห็นและก็ได้ประจักษ์ด้วยตนเองนะครับว่าสามารถแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้น้ำยางออกจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูก็คือพี่คนหล่อของเรานะครับในขั้นต้นก็ขออนุญาตนะครับเปิดหน้ายางใหม่อีกครั้งหนึ่งครับในต้นนี้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เปิดหน้ายางใหม่นะครับ
เอาเลย ชอบตรงไหนเอาเลย
เปิดด้านนี้นะ
<laughs>
ตรงไหนได้
เปิดด้านนี้นะครับ โอ้โหถือว่ายางยังละอ่อนมากเลยครับตอนนี้
จ้า
น้ำยางไม่ออกแล้วนะครับ
ไปออกเลยเลยกรีดรอบต้นก็บ่ออก
นี่ขนาดว่ากรีด จะสังเกตเห็นว่ารอบต้นนี้ก็คือ
<laughs> รอบต้นเลย
เล่นรอบต้นแล้วครับน้ำยางไม่ออกเลย
จ้า จ้า
นะครับ เสียดายครับ นี่พี่คนหล่อของเรานะครับเป็นมือฉมังเลยครับตอนนี้เริ่มกรีดเอง อันนี้หลังจากที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับทิ้งหน้ายางไว้7 วันนะครับ
จ้ะ
ตัว
น้ำยาง
น้ำยาง นะครับ ตัวแตงตัวนี้ปะ
อันนี้
ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวค่ะ
อันนี้ ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัวสปาร์กนะครับ เนื่องจากว่าปัญหาหน้ายางตายนึ่งแล้วก็
เปลี่ยนทางนี้
ใช้ผลิตภัณฑ์
พูด แล้ว
ทาเนี่ยของคุณพี่แดงดูนะครับ
จ้า จ้า
วิธีการใช้ก็คือทาในร่องรอยกรีดนะครับแล้วก็มาใต้รอยกรีดหนึ่งครั้งนะครับ
จ้ะ
แล้วก็รื้อเหนือรอยกรีดตัวนี้ นะครับ แค่นี้เองครับในส่วนของตัวสปีดของเรานะครับ ตัวสปาร์คแก้ปัญหาหน้ายางตายนึ่งนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัวจุลินทรีย์ของเราก็คือตัวสปริงนะครับตอนนี้ก็คือเราได้ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เราจะต้องหาปุกกี้ที่สะอาดนะครับนำมาใส่ ไม่ต้องปนกับน้ำไม่ต้องใส่ผสมน้ำใดๆเลยนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ใส่ปุกกี้อย่างที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับที่ผมเอาได้นำมาทาให้เห็น แล้วก็ตามด้วยตัวสปริงก็คือเรามาใส่ปุกกี้สะอาดสะอาดนะครับ
จ้าจ้ามีอยู่จ้ะ
เราต้องหาใหม่นะครับอย่าให้มีน้ำเจือปน
จ้ะ
แล้วก็เราก็ฉีด นะครับ แค่นี้ครับ
เต็มตัวเลย
อันนี้ ปีกว่าแล้วใช่ไหมครับที่ไม่ได้กรีดเลย
จ้าปีนึง
จะสังเกตเห็นนะครับว่าปูนแดง เต็มหมดเลยครับตอนนี้
ตัวนี้เป็นปุ๋ยนะพี่
จ้า
ตัวนี้ก็คือและก็ตามด้วยในส่วนของ ปุ๋ยเม็ดของเราก็คือ ปุ๋ยนาโนนะครับ
ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ดของเรานะครับเป็นแคปซูลนะครับ
นี่ ค่ะ เป็นมุ้ยแบบนี้ค่ะ
และตามตัวนี้นะครับผสมน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดรอบโคนต้นเพื่อเป็นอาหารเสริมบำรุงลำต้น นะครับ นั่นก็คือเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าในที่นี่ก็คือต้นยางยังเล็กมากและก็แต่ว่าประสบปัญหา หน้ายางตายนึ่งแล้วก็น้ำยางออกน้อยมากนะครับตอนนี้ก็คือ
อีก7 วันนะ
เดี๋ยวผมก็จะไปติดตามแล้วก็จะไปดู
ค่อยฉีด
ต้นต่อไปกันนะครับแล้วก็พร้อมด้วยทีมงานเดี๋ยวจะมาติดตามผลทั้งหมดนะครับว่านี่ก็คือหมายเหตุไว้แล้วครับว่ายืนยันนะครับว่าต้นนี้ได้มาทำไว้แล้วนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันที่15พฤศจิกายนธันวาคมนะครับ2555พรุ่งนี้จะร่ำรวยด้วยยางหรือว่าร่ำรวยด้วยโชคลาภก็ลุ้นเอาเองนะครับ <laughs> เจ้ามืออยู่นี่เจ้ามืออยู่นี่
อืม
โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามต้นต่อไปนะครับ
จ้า
เดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
พวกเราชาวเยสไอแคร์นะคะ ตอนนี้มาติดตามผลของสวนพี่แดงใช่ไหมคะที่เราได้มาทดลองในวันที่
จ้าจ้า
16 ธันวา 2555 วันนี้ได้เป็นการมาทดสอบแล้วเป็นการพิสูจน์แล้วว่าจากที่เป็นต้นยางที่ตายนึ่งไม่เคยออกน้ำยางมาเลย
ลูกเว้ย ปิ้ง
แล้วตอนนี้เราได้มาพิสูจน์ว่ามันน้ำยางเริ่มไหลนะคะ พอกรีดปุ๊บน้ำยางไหลแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 22 ธันวา 2555 ค่ะ ที่ได้ครบ 7 วันแล้วเราได้มาพิสูจน์แล้วว่าน้ำยางได้ไหลตาม ที่เราตั้งใจไว้ให้มันให้ทำให้กับ หมาค่ะหมา <laughs> พอดีหมาห่วงเจ้าของ นี่ค่ะ เป็นพอใจไหมคะพี่ตรงนี้
พอใจค่ะมันออกจังสี่ก็พอใจอยู่แล้ว
นะจากที่ไม่เคยออกเลยใช่ไหมคะ
จ้า
แล้ว
แค่นี้ ผลิตภัณฑ์ของเยสไอแคนก็สามารถให้คำตอบกับ
ตอบโจทย์ได้แล้วเนาะว่าจากที่มันไม่เคยออกเลยนะพี่นะแล้วตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนเดียวที่ต้องบำรุงต่อไปนะคะค่ะไงเดี๋ยวไปติดตามผลต้นต่อไปนะคะ
อ่ะ
เพิ่มผลผลิตพี่แดงคะจ๊ะแล้วก็ฉีดปุ๋ยต่อไปว่าปุ๋ย ฉีด อันนี้รับรองพี่แดงออกเยอะเหมือนเดิม อุ้ยวีเขาต้อง อันนี้ถ่ายไปเลยไม่ต้องพูด
โอ้โหปี๊ดเลย
โอ้
พี่แดง
พี่แดงครับมาดู
เห็นไหมครับ
พี่แดงเชิญค่ะ
นี่
เอิ้นไว้อีหลายเอิ้นไว้
เบิ้ลไว้มาแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่ดูพี่
อ่ะรัดพูด
นี่
ตัวนี้มันออกจาก
เดี๋ยว
มาเลยพูดเลย
ตัวนี้จะออก
อ่ะ
อัดแล้ว
เยอะกว่าตัวนั้นหน่อย
รอป้ายเดี๋ยวนี้
ถ่ายแล้ว
นี่นะครับอีกกรณีต้นนี้
ค่ะนี่ค่ะอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นของต้นยางตายนึ่งเหมือนกันนะคะ
พี่แดงใกล้ๆนิด
ที่เรา
ดูน้ำยาง
ได้ทำไว้ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวา
เห็นไหม
2555 แล้ววันนี้เป็นวันครบกำหนด 7 วัน วันที่ 22 ธันวา 2555 ในสวนของคุณพี่แดงนะคะ ที่เราได้
พี่แดงหันหน้าทางนี้หน่อย
มาดูกันค่ะค่ะ พอใจไหมคะพี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง
จ้า
ดู
ผลผลิตที่เราได้มาทดลองเอาไว้ นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปพี่ก็ทำการบำรุงได้เลยนะคะ อันนี้ ผลิตภัณฑ์ของเยสไอแคนนะคะ เป็นการพิสูจน์ให้กับชาวสวนของจังหวัดบึงกาฬเนาะ
พี่แดงหันหน้าหน่อย
จ้า
เราได้มาทดลองพื้นที่ที่จังหวัดบึงกาฬกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มอบป้าย ของบริษัทเยสไอแคนให้กับเจ้าของสวนนะคะ ป้ายเร็วๆ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ ป้ายกำลังเดินทางมาค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งเอิ้นซื้อมา
เด้ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป้ายของเยสไอแคนนี่มอบให้กับเจ้าของสวนนะคะ ของพี่แดงที่เรามาพิสูจน์แล้วได้ประจักษ์กับหน้าทุกคนเลยว่าน้ำยางเราไหลขึ้นมาเราทำได้ผลผลิตของเราค่ะ เป็นที่ตอบโจทย์แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวติดตามผลต้นต่อไปนะคะ ค่ะ
สามารถตอบโจทย์ชาว